สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะคะ ดวงภาพรวมเลขโชคลาภงานเงินความรักนะคะ อาจารย์ ได้ตั้งดวงไว้แล้วนะคะ อาจารย์จะขอทำนายนะคะ ตำแหน่งที่มีผลต่อชาวพิจิก นะคะ ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งไพ่สามไม้เท้านะคะ ในตำแหน่งตนุ นะคะ หรือตำแหน่งลัคนา สามไม้เท้ามันแปลถึงโอกาสนะคะ แปลว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาช่องทางการทำมาหากินนะคะ สามไม้เรื่องของการงานมีการแนะนำงานให้ก็ได้นะคะ หรือ อาจจะแปลว่าสำหรับคนที่ว่างงานอยากหางานทำมองหาโอกาสนั้นก็จะได้สิ่งนั้นด้วย หรือใครทำงานอยู่แล้วงานอาจจะมีเกณฑ์ขยับขยาย อาจจะมีเกณฑ์ดีลงานกับบริษัทต่างชาติก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ในความหมายสามไม้เท้าเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ สังคม ดีค่ะไพ่ใบนี้นะคะ มีการได้รับยอมรับจากคนอื่น การได้รับการ อุปถัมภ์นะ การช่วยเหลือนะคะ ถือว่าดีมากในความหมายสามไม้เท้าค่ะ อา อาจารย์พูดเรื่องงานก่อนนะคะ ในตำแหน่งการงานค่ะ ในตำแหน่งการงานขึ้นสิบไม้เท้าแปลว่าความรับผิดชอบการแบกรับภาระ งานหนักงานเหนื่อยนะคะสำหรับพิจิก แต่ พิจิกก็มีความรับผิดชอบสูงในการที่จะ ผลักดันงานที่ทำอยู่ให้ลุล่วงประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะคะ ในตำแหน่งการเงินก็ขึ้นราชินีเหรียญแสดงว่าการเงินดีและไพ่ขยายด้านหลังยังเป็นสามเหรียญนะคะที่อาจารย์บอก โอกาสนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นสามเหรียญสามไม้เท้าที่ขยายกันอยู่ ก็แปลว่าโอกาสในเรื่องของงานเรื่องของเงินเข้ามานะคะราชินีเหรียญอยู่ตำแหน่งกระดุมพระนะคะการเงินมั่นคงล่ำซำได้ในปักนี้สำหรับพิจิกนะคะ ในตำแหน่งสหชะนะคะแปลการเดินทางได้หรือการสังคมติดต่อดีลงาน กับลูกค้านะคะ แปลว่าได้รับความสำเร็จในความหมายคำว่าควีนดาบ นะคะด้วยบุคลิกที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกด้วยนะคะไพ่ใบนี้ทำให้งาน ประสบความสำเร็จเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวชาวพิจิกนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งพันธุอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้าน ย้ายบ้านหรือ ซ่อมรถได้ใบนี้นะคะแล้วก็ระวังสุขภาพผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณแม่ระวังเรื่องของ เข่ากระดูกกล้ามเนื้อและก็ระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ ก็ควรที่จะต้องอาจจะพาคุณแม่ไปทำบุญนะคะปล่อยปลานะคะหรือก็ ถวายสังฆทานกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ อันนี้ก็เป็นการแก้ดวงซ่อมดวงนะคะ แล้วก็ไปปล่อยปลาด้วยนะคะ ปล่อยสักเก้าตัวก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เหตุการณ์ต่างๆที่อันจะเกิดขึ้นไม่ต้องเกิดขึ้นเลย หรือผ่อนหนักเป็นเบานั่นเองนะคะ ในตำแหน่งบุตตะเป็นไพ่ราชาดาบแปลว่าคุณได้ลูกน้องบริวารดี อ่า เป็นคนขยันนะ เป็นคนไม่หลอดแหละ แม้กระทั่งถ้าขายแต่งงานมีครอบครัวก็ได้ลูกที่ดีนะคะ เป็นลูกที่มั่นใจในตัวเองสูง มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ มีความโดดเด่นในตัวเขาเองอยู่แล้ว เก่งการเก่งงาน เก่งในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ในตำแหน่งอริไพ่เดอะมูนอาจจะบอกว่าศัตรูปัญหาอุปสรรค ต่างๆก็ยังมีอยู่ค่อยๆแก้ไปนะคะ อืม ถึงแม้มันจะเป็นไพ่เดอะมูนคือความอึมครึม แต่ถ้าเราไม่เขาเรียกว่า ไม่ย่อท้อในการแก้ปัญหาในการ อาจจะเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตรได้นะคะ อ่า ในการที่เราจะเป็นฝ่ายที่จะ เจรจาหรือคุยกับคนที่ ไม่เข้าใจเราทำให้เขาเข้าใจเรามากขึ้น เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้อยู่นะคะ ในตำแหน่งปัตตนิคู่ครองเป็นไพ่ อัศวินไม้นะคะ ขยายด้วยเดอะมูนกับเก้าไม้ อาจจะแปลว่าคนรักของพิจิก ช่วงนี้ยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาให้พิจิกก็ได้นะคะ แต่ความหมายดีก็คือความก้าวหน้าของคนรักก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนตำแหน่ง บุตรความรักใหม่ๆ อาจจะมีเกณฑ์ได้คุยแต่ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ ในตำแหน่งมรณะสุขภาพให้ระวังคอบ่าไหล่กล้ามเนื้อค่ะ ที่ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ในตำแหน่งสุภะ เป็นไพ่เด็กถือดาบผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ถามว่า เขายังให้โอกาสไหม อาจารย์มองว่า คืออยู่ที่ความขยันต้องบอกไว้ว่าอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือผู้ใหญ่จะมองว่าเหมือนเรายัง อืม ยังทำตัวยังไม่ได้ โดดเด่นมากนักในเรื่องงาน ถึงแม้เราจะทุ่มเท แต่อาจจะยังไม่ตรงเป้าหรือตรง ประเด็นในความต้องการของผู้ใหญ่ อันนี้จะต้อง เป็นการปรับตัวหรือเรียนรู้ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ ไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้ เพราะอย่างน้อยไพ่ด้านหลังเป็นสามเหรียญ หรือลาภะเป็นราชาถ้วย อาจารย์มองยังไงผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสอยู่ดี นะคะ แค่คุณต้องขยันมากขึ้น หาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม นะคะ แสวงหาสิ่งใหม่ๆนะคะ คำว่า Page of Swords แปลว่าการดิ้นรนต่อสู้หรือการที่เรา รู้จักที่จะ เสพข่าวสารข้อมูลที่ดี นะคะ ในตำแหน่งนี้ก็จะทำให้เหมือนกับเราทันสมัยรู้จัก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นที่ต้องการของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ โอเคเรามาดูเลขโชคลาภกันนะคะ เลขโชคลาภนะคะสำหรับชาวพิจิกขอสองใบนะคะ เลขโชคลาภให้ชาวพิจิก เลขแปดห้านะคะ แล้วก็ หกสี่นะคะแปดห้าหกสี่นะคะสำหรับ ชาวพิจิกนะคะค่ะ ยังไงก็ถ้า ถูกใจอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ